มุมนี้สวยอ่ะ มันสวยตรงแบบน้ำมันค่อยๆไหลมาตามหินอ่ะ
นี่คือสระเทพมังกรครับ
ตรงนี้มีผู้เฒ่าเต่าอาศัยอยู่
บ้านจี let's go ไปแล้วเว้ย Hangover ชุนวัน อ้าว
เนี่ยอยู่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรกัน
รักครับรัก
พี่รัก
นี่พี่ก้อง
พี่ก้อง
ต้อมแล้วไอ้พี่เหิน
พี่เหินพี่ ต้อง
ต้อม
พี่ก้องพี่รัก
ลักกี้
ข้าวดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้พี่ทำอะไรกันอยู่บ้างอะคะ
กำลัง หาอะไรเลี้ยงตัวเอง
กล้องก่อนเลยทำอะไรอยู่ตอนนี้
ของพี่สอนอยู่ที่มหาลัยครับ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยราชมงคล
ค่ะ
ที่เชียงใหม่ ยับเจ็ดยอด แล้วก็เปิดสตูดิโอของตัวเองทำงานแล้วก็ ร่วมงานกับศิลปินมันเหมือนกับ คือพี่ไปเรียนมาแล้วก็เอาไอเดียที่จากที่ออสเตรเลียมาใช้ แล้วก็มาพลิกแพลงใช้กับบ้านเราแล้วก็ทำงานให้กับศิลปินด้วย เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมกันวันพุธ ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะได้เห็นว่ามีอะไรจะได้เล่าให้ฟังรายละเอียดเพราะบางทีมันไม่เห็นนะนึกภาพไม่ออก วันนี้ฮะไอดอลแอบเชียงใหม่
ไอดอลอะไรแล้วก็ตอนนี้ ทำงานศิลปะเนี่ยครับแล้วก็มีแกลเลอรี่เล็กๆอยู่ตรงนี้มาเห็นอยู่ ไว้ ได้ เขาเรียกว่าอะไรขับเคลื่อนศิลปะเนาะ ค่อยๆแสดงไปให้เราบ้างเพื่อนบ้างน้องๆบ้างอะไรเงี้ย
แล้วทำไมพี่ถึงแบบเลือกมาแบบ ทำงานหรือประกอบอาชีพ ด้านนี้อะพี่ เพราะว่าเคยได้ยินแบบว่าที่เขาพูดกันว่าเฮ้ยเป็นศิลปินไส้แห้งอะไรเงี้ย
ถูกถูก
แล้วจริงๆแห้งไหมพี่
ถูกแห้งมากเลยฮะ
จริงเหรอ
ส่วนใหญ่ถ้าทำงานศิลปะอย่างเดียวก็ ดำรง ชีวิตลำบาก
ลำบาก
ในเมืองไทยแบบ
รอ
ยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับ
พี่แล้วแบบตอนที่พี่เลือกอาชีพเนี่ยพี่ต้องต่อสู้กับที่บ้านเยอะป่ะ
อ๋อ
พ่อแม่อะไรเงี้ยครอบครัว
พอสมควรพอสมควร
นะ
รอค่ะ
จริงเหรอเลือกเหรออาชีพเนี้ย
พอสมควร นะ
จริงๆไม่ได้เลือกนะมันมาเอง เออ
มันก็ต้องต่อสู้นะ
เขาทำอะไรไม่เป็นแล้ว
แต่แม่ บังคับเหมือนกันนะ
แม่ไม่เข้าใจนะ
ใช่
จริงทุกวัน
แล้วแม่ก็คิดผิดที่ว่าแบบพอแม่คิดย้อนบางช่วงแม่ก็บอกไม่น่า
เป็นหมอดีกว่า
เพราะของบ้านผมเรียนทั้งบ้านเลย
จริงเหรอเรียนศิลปะทั้งบ้าน
ใช่
ทั้งบ้าน
น้องสาวน้องชายเรียนศิลปะหมดเลยทุก
สามคน
ค่ะ
คน ทั้งบ้านนี้
ก็ดีนะพี่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะ
เออแล้วสำหรับพี่อะพี่ตอบคำถามแม่พี่ว่าไง
ดีนะดีมีความสุขมาก
แม่พี่ถามว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอจะทำอาชีพนี้อะไรเงี้ยพี่บอกแม่พี่ว่าไง
ใช่ใช่ดีที่สุดแล้วครับ ผมว่าลึกๆแม่เข้าใจนะแต่ว่าแม่ทุกคนก็อยากให้
ลูกสบาย
ร่ำรวย
อืม
มีฐานะมีอะไรมั่นคง
เอาก็รวยแล้วไม่ใช่เหรอ
นะ
รวยอยู่แล้ว
ก็รวยอยู่แล้วไงแต่รถไม่มี ไม่เลย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เข้าใจไงเวลาเปิดงานแสดงแม่ไปทุกครั้ง
อื
ก็ภูมิใจมีความสุขลูกฉันลูกฉัน
ม
แต่แล้วเบื้องหลังก็อีกเรื่องนะ ตอนของมัน